พูดถึงในแต่ละองค์กรหรือแต่ละทีมงานเนี่ยบุคลากรในฝันคือคนที่ทั้งเก่งและก็ดีนะ อันนี้ถือว่าเป็นกลุ่มพรีเมียมละ แต่ทีนี้ทุกองค์กรไม่ได้โชคดีขนาดนั้นหรอก บางองค์กรบางทีมก็เจอคนที่เก่ง แต่ว่านิสัยไม่ดีอาจจะถึงขั้นเลวหรือเป็น toxic ขององค์กร จริงๆแล้วเนี่ยคนเก่งในองค์กรเป็นสิ่งที่ทุกๆองค์กรต้องการ แต่ว่าพอเก่งแล้วเนี่ยแถมพ่วงมาด้วยการเป็น toxic เนี่ยกลายเป็นว่าเป็นดาบสองคมละ ความเก่งช่วยสร้างงานทำงานได้ แต่ว่า toxic เนี่ยมันป่วนคนอื่น และสั่นคลอนในอีกหลาย ๆ ส่วนขององค์กรทำให้สุดท้ายคนเป็นหัวหน้างานหรือเป็นเจ้าของกิจการจะไม่สบายใจเมื่อมีคนคนนี้อยู่ด้วย ความยากของเจ้าของกิจการก็คือ เราต้องรู้คนสี่กลุ่มในองค์กร กลุ่มที่สุดยอดคือเก่งและดี กลุ่มที่สองคือกลุ่มที่ไม่เก่งแต่ดี กลุ่มที่สามคือทั้งไม่เก่งและไม่ดี กลุ่มที่สี่คือเก่งแต่เลว พอเรารู้แล้วแน่นอนว่าเก่งและดีก็คือไข่ในหินขององค์กร